เอาเดินทางแล้วบัดนี้ <laughs> ไปไสเกาะพากันสิไปไสเนี่ย
เฮ็ด สิหมกกบไว้ มื้อแลงนี่กูจะหมกกบ
เรียน เรียนพากันไปไสเนี่ย
สิไปหาเบิ่งเห็ดจ้า
โอ
ไปหาเลาะเห็ดอีกแล้ว
้ หาเลาะเห็ดเอาลองเบิ่งดู เห็ดตรงใดมัน จั่งใด
เขาเจ้าซาว่าหม้องใดมีก็ไปเบิดล่ะมื้อนี้
เอาลองเบิ่งดูไปตรงนี้มันสิมีบ่เด้อ ไปเมื่อกี้เราผิดหวังอย่างแรงเนาะไปบ่เคยได้จักดอก
เขาเจ้าซาว่าได้เป็นตาเจ้าของไปบ่พ้อฮอดกี่
เขาเจ้าลงอันนี้ติ เขาเจ้าลงคลิปอัน ได้เห็ดป๊าดออนซอนนำเพิ่นคักเนาะแต่ดอกงามๆ
ขนาดไปป่าหม้องเขาเจ้าว่าได้ตาหนึ่งยังบ่พ้อกี่มันอยู่
<laughs> หากินหมานคักเนาะ อันนี้
วาสนาสแกนจ่าย
เอาชมบรรยากาศข้างทางพี่น้อง บรรยากาศไปหาเห็ดว่าซั่น เบิ่งดู จะมีเห็ดหยังแหน่ช่วงนี้เห็ดออก กล้องคือเป็นแสงคักแท้ กล้องแสงอันนี้โพด ปรับแสง ออกแดงๆคักเนาะ ป๊าดออนซอนกล้วยเพิ่นเด้ มีแต่ตัวงามๆ พู้นน่ะ โอ้ ควายหลายอีหลี มีตลาดบ่แม่นหยังดอกพี่น้องไปหาซื้อกับข้าวก่อน หาซื้อกับข้าวไปชมไอ้ เห็ดกำลังออก เห็ดกำลังออกเลยอยู่นำไอ้ ตลาดมันจะมีเห็ดอิหยังแหน่ซั้นเดะสิไปชมเห็ดเด้อ ไปเบิ่งเห็ดเขาเจ้าว่าเก็บมาทางภูนะ งามนะ ไปเลาะชมตลาดเบิ่งดู บ่ร้อนบ่ เรียนคือขอมคักแท้
อืมหนาวอยู่เด้
ฮะ
หนาวอยู่เด้
ย้านก็ ย้านอั่น
ตั้งแต่ขึ้นรถแล้วสัว
บ่อั่น ย้านมีคนรู้จักอยู่อั่นบ้านนี้ว่าอั่นเอ้าคือว่าไปเก็บเห็ด
ของ
<laughs> บ่เรียน
บ่
ไก่ไก่ไก่ระวังเด้อไก่
โอ้ไก่คือกระโดดข้ามคักแท้
ไก่ตีเขาเจ้านะ
อืม
โอ้น่ารักเนาะเมื่อกี้เนาะ โอ้ไก่มันก็ย้านเด้อซื่อ
มันก็ย้านตายทุกคน
บ่แม่น <laughs> ปกติไก่มันสิย่างธรรมดาเนี่ยเมื่อกี้มันก้าวแบบ อิหยังก็ย้านตายเนาะคุมื้อนี้ แม้แต่ไก่
ฮอดป่าเฮ็ดแล้วตา
ฮอดแล้วบ่ป่าเห็ดเรียน เอาไปชมตลาดมัน
เอาสู่ลงอันกูไปหาหม้องจอดรถกัน
โอเคๆสิย่างอยู่แถวนี้ล่ะปะ ฮอดแล้วพี่น้องเดี๋ยว ไปชมอันนี้นำกัน
อืม
ป๊าดเห็ด ดิน ยายเพิ่นสิเอาบ่วะ
โอ้ยเพิ่นบ่เอาดอก
<laughs> โอ้ย พามาชมตลาดอาหาร
เป็ดปลาดุกจ้า
ย่างกัน ย่าง เห็ดเพาะ เบิ่งเห็ดเพาะเพิ่นดิน โอ้
เอาอันนั้นอยู่ถุงเหรอแม่
ป๊าดป้านั่นว่านั่น
เอาติ เฮ็ดพอลาวบ่แม่
บ่เฮ็ดไทยนี่แหละ
กล่องละเท่าใดจ้ะ
กองละ100ลิน
เฮ็ดหลายอยู่เด้
อืมหลายอยู่แม่หลายอยู่ จ้ะฮวกบ่ลิน
อืมเป็นแม่
ฮวกใส่แล้วโอ้อีหลอกของโปรดเธอดินะ ลิน
ก็ว่าไป
หวกเห็ด <laughs> ตลาดพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดหยังออก น่ากินน่ากินแซ่บๆ ถามอีกแล้ว
กล่องละเท่าใดแม่
อืม
ของละ90ได้แม่อันรถหายคำมันคำแล้วเนาะ
โอ้อันนี้ลิน อันนี้แมงหยังฮะ
แมงแคง
แม่รถหายแม่รถหาย
แมงแคง
โอ้ย่าง
แมงแคง
แสบท้องเลยเด้อหอมจังแสบ ดอกกระเจียวบ้าน
จ้า10 บาทค่ะ
โอ้โฮ พูนๆตรงริมลิน ลินตรงริมพูนลิน ไปเบิ่งริมปะ ลิ้นตรงนี้ลิ้น มึงคุณยายขายจั่งใดเนาะนี่เนาะ
80จ้าขายห่อละ100นะมันหลุดแล้ว
80 เมื่อกี้190แล้ว80มาน่าสิมี 70อยู่ข้างหลัง
เอาแม่ ขายลดราคาแล้ว
ย่างเลาะกัน โอ้เรียนเว้าหัวไป โอ้เห็ดเผิ้งอันนี้ตัวนี้
กล่องละ100ก็มี
คืองามแท้หึอุ๊ยลิ้นเหรอลิ้น
50จ้า
50บ่แม่
จ้าพันละ50
โอ้ บ่อยากบ่มึง มาหาก้อยอยู่
ว่าแก้วมันบ่แม่นแก้ว20 บาทจ้าต้นมันเป็นอีหยัง มันก็คล้ายๆบักม่วงก็กลองก็บักม่วงแก้วเฮานี่ล่ะ
ของหวานอย่างเร่งเลยเนาะเธอเนาะลิ้นเห็ดพอลิ้น
เอาแม่สิเบิดแล้วเด้เพิ่นซื้อแล้วจ้า
อ๋อติถุงเท่าใดแม่
250เพิ่นซื้อเบิดแล้วอันละ 20
โอ้ ปาดบ่ทันกันเด้เนาะ เรียน บ่ทันกันเด้เนาะ
แต่ละแม่มีอยู่
250มาบ่ายโมงเลยค่ะ
โลละ250ป่ะแม่
แม่นข่อยหาออเดอร์ลูกค้าอยู่เดียวนี่ข่อยลงไว้นี่
ปาด
เพราะว่าข่อย
ปาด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 บ่พอกัน เห็ดพอลงแล้วเห็ดพอลงแล้วเด่น บ่พอกันเด่น เพิ่นหาออเดอร์อยู่เด้มึง
เออ
<laughs>
อันนี้มีเห็ดเพาะอีกอยู่
เออถามมันดู
ฮะ
คือสิกินเห็ดขอนพี่น้อง เห็ดเพาะออเดอร์เต็ม กินเห็ดขอนเป็นก่อน เห็ดขอนเป็นหยัง
กำลังมาเบิ่งอยู่ตลาดน้องหลวงนี่
พุ่นไปเบิ่งตลาดทั้งพุ่นดูดินพุ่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 น
บ่มันกล่องละ100เอายา
หาไว้นะเด้อหาไว้บ่ได้เนี่ยคันเพิ่นมีน่ะ
เขาเจ้าเฮ็ดเป็นกล่อง
4 โล
เขาเจ้าขายเป็นกล่องกล่องละ100
ปาด250ขายบ่พอกันคักเนี่ย
เมื่อวานมันไป
แต่แนวใหญ่ๆ <laughs> ทอดอิหยังล่ะแม่ใหญ่ๆ <laughs> แม่นบ่ บ่เห็นกินข้าวนะสุป๊าดกินกับซุปหน่อไม้ก็สิแซ่บเนาะดิเนาะ หอมหุยๆ ป๊าดหน่อไม้คุณยายแหม
วันละ10ค่ะเอาอันหอยโซลีไป
อ๋อ จ้ะ ทางนั้นได้เรียน คุณแม่ ย่างมึงสุดๆกันบ่
เอามาเอา
ฮะ
ยาย ตำแม่เฮาบาทก็มาขาย
เดี๋ยวหาแนวกินไปให้ยายกินนะ แต่ว่าเพิ่นสิป่นกบดอกว่า เมนูเพิ่น เพิ่นว่าบ่ต้องเผื่อเด้อ ซั่นป่นกบแล้วว่าแล้วซั่นมื้อแลง
คือหยังก็อยู่ข้างหน้า
หาแนวไปเด็กน้อยนะ กินอยู่เรือนบ่นี่หรือจั่งใดแม่ กินเรือนไผเรือนมันบ่
ฉันก็สิเมื่อ
เนี่ยพ่อกู
โอ
เรือน
สิมาอาบ้น้ำ
เอาแล้วแต่ซั่นเอา
ฉันก็สิเมื่อเรือนกัน
แล้วแต่แล้วแต่ ตามสบายใจกัน แต่ว่าฉันก็สิหาซื้อแนวอันนี้ จักสิกินอิหยังบ่แม่นหยังเดะเนาะกินก็หลายหลายดอก
แก้มแล้วค่ะกับแก้มไข่เค็ม
เอานี่ให้ดาสอดให้นี่ให้ดามีเด็ดบ่
ตัวดูเลขเพิ่นเนี่ย
แต่ยังว่าโทรศัพท์ข่อยมันเปิดเน็ตบ่ได้
ป๊าด
สี่
อิหยัง
สามเดียวนี่
นกเป็ดบ่แม่
นกเป็ดจ้าตัวละ100 จ้า
โอ้โฮ เป็นตามันแท้ อ้อมบ่แม่
ใช้
ฮะ
ออมก็ได้ลาบก็ได้ เอาปลาทูสองเข่งนี่แหละ
แม่ลี่
ผัดเผ็ดผัดพริกแกง
บ่เคยกินน่ะเนาะ แต่ว่าออนซอนว่ะ
บ่เคยกินดิ
บ่เคยกินแม่ คือเป็ดคักแน่เนาะ นกเป็ด
สุดยอดของนกก็นกเป็ดนี่แหละอร่อย ของปลามันแสบมันหอม
แม่นอยู่ดอก
มันบ่มีข้าวเด้
แม่นอยู่
มันจะบาดไหม
โตมันเงียบๆ
เจ้าหนู
เจ้าเป็นตาแซ่บอยู่ บ่ บ่เคย แต่ว่ามันเป็นตาแซ่บ ฮะ เอาเดะล่ะ เอาแล้ว เอาดอกไม้แล้ว เอาโลด เอาโลด เอ้า ไอรินเห็นบ่ล่ะ บ่ได้แนวกินเดะเนี่ย
10 บาทจ้าเพิ่นใส่ถุง
หาเลาะมึงแนวกินก่อนพี่น้อง มีแต่อาหารกินเล่นเด้ แนวกินหลายอยู่แต่ว่า กินคุมื้อก็จักจะกินอิหยัง <laughs> กินคุมื้อ ชมๆไปก่อน ย่างชมๆไปก่อน แม่เลีย ถ่ายแอันลิ้นจักเบิดนะ อันนี้บ่ได้หยังลิ้น
ได้แจ่วแมงแคง กับแคบหมู
แซ่บแซ่บ
ไม่จอดอันนั้นอยู่บ่
เออแต่ว่าเพิ่นว่าจั่งซี้เด้อคันสุมาบ่แม่นหยังพรุ่งนี้มีมาตั้งแต่3-4 โมง250สดๆใหม่ๆล้างให้พร้อม แต่ว่าคันบ่มาก็แล้วไป แต่ว่ารอไผลิ้น
เดี๋ยวใจเย็นๆนะสิมีอยู่ดอก
อืม
กล่องละ100
นั่น100อันนี้90 80แม่นถ้าเป็นโล
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
แม่นๆเพราะเรากินดูอยู่นะ
เดี๋ยวมาล้างอัดปิดไว้
แม่นๆๆเพราะเรากินดูอยู่เมื่อกี้ ก็เลยบ่อันนี้ชมของเพิ่นซื่อ อ่ะขออนุญาตแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง